เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราไม่เลิกในการแข่งขันฤดูกาลนี้ทว่าล่าสุดมันก็มีข่าวดีออกมาให้เราพอจะเฮกันได้บ้าง เมื่อทาง The Times สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะได้นักเตะสองคนที่เป็นแกนหลักสำคัญอย่างทางดิโอโกโชตาและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งและพร้อมที่จะคืนสนามในเกมแดงเดือดซึ่งเรามีโปรแกรมบุกไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ เจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ เกมนัดดังกล่าวจะเป็นการล้างตาจากการที่เราเพิ่งจะบุกมาปราชัยที่สนามแห่งนี้แบบสุดซีช้ำกลับออกไป สี่ ประตูต่อ สาม สำหรับการแข่งขันในเกม เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ทว่าการแก้มือรอบใหม่ดังกล่าวข้างต้นจะเป็นการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกซึ่งจะเป็นอีกนัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยตรงต่อการลุ้นแชมป์ของทีมเราด้วย สำหรับในรายของทางโชต้านั้นเขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าไปตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์และในตอนนั้นตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนานหลายเดือนกันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายตัวของนักเตะก็สามารถที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากลับมาได้เร็วกว่ากำหนดและทำให้เขามีกำหนดการจะกลับมาคืนสนามได้อีกครั้งเป็นเกมที่เจอกับทางเรดเดวิลดังกล่าว เช่นเดียวกันกับในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันและการกลับมาของพวกเขาทั้งคู่ก็จะถือเป็นกำลังเสริมชั้นดีให้กับทีมของเราในช่วงสำคัญของซีซั่น ไหนๆก็พูดถึงข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับแฟนบอลอย่างเราๆกันบ้าง เมื่อทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวเลยว่ามันมีนักเตะคนสำคัญของเราสองรายที่หายหน้าไปจากการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้ ทั้งนี้ทาง Sky Sports มีการติดกล้องเพื่อดูการฝึกซ้อมของทีมเราและผลปรากฏว่ามันไม่ปรากฏภาพของทางเคอร์ติสโจนกับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ในการฝึกซ้อมดังกล่าว ในรายของโจนส์นั้นหายหน้าจากทีมของเราไปยาวตั้งแต่ที่เขามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์แต่เขาก็ได้รับการคาดหมายว่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังจากช่วงพักเบรกโปรแกรมทีมชาติ ทว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็นเขาในการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ส่วนในรายของทางโคนาเต้เองก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยเหลือทีมของเราตลอดสามเกมหลังสุด อย่างไรก็ตามเขากลับไปลงสนามให้กับทีมชาติฝรั่งเศสได้ในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาทำให้หลายคนมีความเชื่อมั่นว่าเขาก็น่าจะพร้อมกลับมาช่วยเหลือทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ได้อีกครั้งหลังจากโปรแกรมทีมชาติดังกล่าว แม้กระนั้นมันดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลเองจะมีความระมัดระวังในการใช้งานเขามากกว่าแต่มันก็มีอีกความเป็นไปได้ว่าทั้งตัวของโจสและโคนาเต้อาจจะไปฝึกซ้อมอยู่ในมุมอับของกล้องหรือไม่ทำให้มันไม่สามารถจะมีการบันทึกภาพเอาไว้ได้ เรื่องนี้เราอาจจะได้ความกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางไบรตันตอนสุดสัปดาห์นี้นอกจากนี้มันก็ยังมีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยถึงอาการบาดเจ็บของทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งของเราที่ก็ได้รับบาดเจ็บมาระหว่างการที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์ ทั้งนี้มันพบว่าอาการของเขาไม่ได้หนักหนาอะไรแต่อาจจะยังกลับมาลงสนามได้ไม่ทันในเกมกับทางไบรตัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง หลังจากตัวของเขาเองออกมาประกาศล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะวางมือจากการกุมบังเหียนที่แอนฟิลด์ของเราหลังจากจบการแข่งขันในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้หนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานต่อจากเขาก็คือทางชาบิอลอนโซ่กุนซือหนุ่มไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อเจ้าตัวกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินให้กับต้นสังกัดปัจจุบันด้วยการนำทีมรักษาสถิติไร้พ่ายจากการแข่งขันในทุกรายการแถมยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาโดยทำคะแนนทิ้งห่างแชมป์เก่าถึง สิบเอ็ด สมัยซ้อนอย่างทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไกลถึง สิบ แต้มเข้าให้แล้ว ประกอบกับการที่ตัวของเขาเองก็เป็นอดีตนักเตะระดับตำนานและเป็นขวัญใจแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลอีกด้วยทำให้หลายคนเชื่อว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างมาก ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง เดอะไทมส์ สำนักข่าวเชื่อถือได้ก็ออกมายืนยันข่าวร้ายว่าทีมของเราอาจจะมีความจำเป็นต้องเบนเป้าหมายไปหาผู้จัดการทีมคนอื่นแทนต่อไปหลังจากตัวของทางอารองโซเองมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาอาจจะตัดสินใจอยู่ทำทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าและอย่างน้อยเจ้าตัวก็ตัดสินใจอาจจะคุมทัพในถิ่นเบอารีนาต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีเพื่อเป็นการต่อยอดผลงานที่เขาได้สร้างเอาไว้ จากการวิเคราะห์ข้อมูลของทางลิเวอร์พูลได้พบว่าอารองโซมีแนวโน้มที่จะอยู่คุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลจอยส์กล่าว เขามีความตั้งใจที่จะเดินหน้าทำงานที่น่าประทับใจของเขาที่นั่นต่อไปหลังจากในเวลานี้เจ้าตัวเองก็กำลังใกล้ที่จะนำทีมผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือหากเราพลาดได้ตัวทางชาบี้อารองโซมาคุมทัพที่แอนฟิลด์จริงและผู้บริหารของสโมสรจะเบนเป้าหมายไปหาใครเข้ามากุมบังเหียนแทนที่ของทางเยอร์เกนคล็อปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้ทางพอลจอยส์ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกด้วยว่าตัวเต็งที่ก้าวขึ้นมาเป็นเป้าหมายแทนที่เขาก็คือทางรูเบน อโมริมนายใหญ่คนเก่งของทางสปอร์ติ้งลิสบอนและโรเบโต เดแชบี้กุนซือจอมแท็กติกของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง พัฒนาการดังกล่าวข้างต้นมันทำให้สิ่งต่างๆมาเข้าทางแคนดิเดตในลำดับถัดๆไปทั้งทางรูเบน อโมริมที่ได้รับการยกย่องอย่างมากที่แอนฟิลด์และรวมถึงทางโรแบร์โต เดแชบี้ที่ก็ผ่านประสบการณ์การคุมทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วจอยส์กล่าว ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันของจอยส์ดังกล่าวแล้วทาง Daily Mail แท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษก็มีการลงลึกในรายละเอียดในประเด็นนี้ออกมาซึ่งผลก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วยว่า รูเบน อโมริมนายใหญ่ของทาง Sporting Lisbon ได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งเคียงข้างกับทางโรแบร์โต เดแชบี้ของทางไบรตัน Daily Mail ระบุอโมริมในวัย สามสิบเก้า ปีจะถูกเรียกตัวมาสัมภาษณ์งานกับทางลิเวอร์พูลนะและตัวของเขาเองก็ทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมมากระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูลจากทีมงานของทางลิเวอร์พูลเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพรวมและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องทั้งหมด อย่างไรก็ตามทาง Sporting Lisbon ก็จะมีการเรียกเงินค่าชดเชยมหาศาลสำหรับการจะปล่อยตัวกุนซือของพวกเขาออกมาและนั่นก็เป็นที่คาดหมายกันว่ามันจะอยู่ที่ตัวเลขราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หากสโมสรใดก็ตามอยากที่จะได้ตัวอโมริมไป มาฟังรายงานข่าวจากสื่ออื่นๆกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทาง Liverpool Echo สื่อวงในของทีมเราเองกันบ้างดีกว่าว่าพวกเขามีการเล่นเรื่องนี้ในประเด็นหรือแง่มุมไหนกันบ้าง ทั้งนี้ทาง Echo หันมานำเสนออัตราต่อรองจากบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษอย่างทาง Sky Bet ว่าใครคือตัวเต็งลำดับที่เท่าใดกันบ้างที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล ผลปรากฏว่าเต็งหนึ่งก็ยังคงเป็นชาบี้อลองโซเหมือนเดิมแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คืออัตราต่อรองมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญจากเดิมที่เคยขึ้นไปสูงสุดถึงแทงสิบได้เงินกลับมาเพียงแค่หนึ่งไม่รวมทุนแต่ในตอนนี้มีการปรับขึ้นมาเป็นแทงสิบได้เงินสิบเอ็ดไม่รวมทุนซึ่งหมายความว่าบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายเองก็มองว่าโอกาสที่อลองโซจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลนั้นลดน้อยถอยลงไปเป็นอย่างมาก ก่อนที่ตัวเต็งอันดับที่สองจะเป็นทางรูเบนอโมริมที่อัตราต่อรองแทงสี่จ่ายเจ็ดไม่รวมทุนก่อนจะเป็นทางโรแบร์โตเดอแชบี้ที่แทงหนึ่งจ่ายเจ็ดไม่รวมทุน ส่วนมาเมื่อที่มีโอกาสไม่มากในลำดับถัดไปก็คือยูเลียนนาเกลมันบุนเดสเทรนเนอร์และเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราที่มีอัตราต่อรองเพียงแค่แทงหนึ่งจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ